อืม แหมไม่มีการสั่นกับเขามั่งเลยเว้ย อ่ะร้าน B-racing ครับอยู่นนทบุรีซอยเรวดีหกสิบสาม เจ้าเก่าเจ้าเดิมถามแม่งทุกวันว่าอยู่ซอยไหนอ้าวลงให้แล้วนะพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับพอดีว่า Facebook เขาไม่ให้ตังค์ อะไรประมาณเนี้ยแล้วอุปสรรควันนี้จะมีอะไรกันหนาวเนี่ยเดี๋ยวรถมารถไปเอาเอาเอารถไปก่อน ให้ลงมารถให้ลงมา อ่ะ ZX ครับ อ่าจากทีมมิคาโดะทั้งสองคันเลยอ่าฮะก็ขอบคุณครับที่มาให้ บริการอ้าววันนี้จะมีรถเยอะขนาดนี้เนี่ย วันนี้เป็นวันเสาร์นะรถเยอะหน่อยอ่ะก็เนี่ยครับก็เป็น ZX แดง ZX ดำ รับมาจากคนละที่ครับใช้บริการรถรับส่งของเราแล้วก็ เดี๋ยววันนี้ทั้งสองคันนี้จะไปอยู่ที่ดอนเมืองครับก็ไปส่งเหมือนกันครับ ค่ารถไปส่งก็เจ็ดร้อยแปดร้อยพันแล้วแต่ระยะทางครับแล้วแต่จะแล้วแต่แล้วแต่ว่ากันอ่าฮะ ก็สองคันไปที่เดียวกันก็นั่นแหละครับก็ราคาเท่าเดิมครับไม่ได้ไม่ได้บอกว่าสองคันต้องเพิ่มเป็นสองเท่าครับผม ทั้งสองคันนี้ฟิตเครื่องครับสตาร์ทติดง่ายของเดิมมาก็มีลูกมีลูกมีอะไรอยู่แล้วบ้างก็คือลูกติดลูกอะไรพวกนี้ครับ อ่าส่วนคันคันคันดำเนี่ยข้อเหวี่ยงเขาดังข้อเหวี่ยงหรือก้านดังก็แก้ไขเรียบร้อยครับเงียบดีครับเดี๋ยวมาฟังคันแดงกันก่อนคันแดงเนี่ยเปลี่ยนท่อด้วยเพราะเดิมเดิมคันแดงเนี่ยมาเป็นลูกสี่เจ็ดครับแล้วก็เป็นท่ออ่าท่อตะแกรงผ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเดินคอใหม่ผ่าท่อนะ ไม่เจ๋งไม่เจ๋ง อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นเดิมให้แล้ว ติดแล้วเหรอวะเอาขอโทษครับขอโทษครับ ติดแล้วครับ ทำไมจังหวะจังหวะติดมันนี่วะ <laughs> อ่ะ โอ้ยดับแล้วมั้งดับแล้วมั้งดับแล้วมั้ง เบิ้ลช่วยเขาหน่อย อันนี้น่าจะเบาไปหน่อย อ่ะเดี๋ยวก็มาดู ZX สีดำบ้าง ZX สีดำขี่เมื่อคืนไม่มีกล่องไฟวิ่งหกสิบพอใส่กล่องไฟแล้ววิ่งอยู่ เอ่อหมดไม้อะลงมากองข้างล่างอะครับ ตอนแรกๆเนี่ยคันดำเนี่ยมันไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ตอนมายังขี่ได้แต่ว่ามีรอยลูกติดนิดมีรอยลูกติดลูกหลวม <coughs> แล้วก็ดังแก๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยครับ อือฮึ ประมาณนี้ก็ไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องลองขี่แรงสิ้นเพราะขี่ให้หมดแล้วเทให้แล้วมีเวลาให้ลูกค้าเห็นแล้วว่าพอใช้ได้นะจ๊ะ อือฮึประมาณนั้นก็เดี๋ยวรอรับรถกลับบ้านได้เลยครับก็เดี๋ยวไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะจ๊ะ เบื้องต้นก็เท่านี้ครับ ก็มีฟิตเครื่อง คันดำเนี่ยมีฟิตเครื่อง มีไล่ข้างครับ แล้วก็มีผ่าเครื่องเปลี่ยนลูกปืนข้างข้อ มีมีเปลี่ยนก้านครับ คันแดงเนี่ยเขามาเป็นลูกสี่เจ็ดครับ ก็เปลี่ยนเสื้อเสื้อลูกฝาใหม่ ครับ แล้วก็ เอ่อท่อใหม่ครับ เพราะว่าให้มันแมทกันอะไรเงี้ยครับ สองคันนี้ตอนนี้เดิมทั้งคู่ครับ คันแดงลูกห้าสิบคันดำลูกไซส์ร้อย คันแดงวิ่งกว่านะครับ ไม่รู้เพราะอะไร อาจจะเป็นว่าลื่นกว่าอะไรกว่า ทุกอย่างดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนคันดำก็ไม่ขี้เหร่ครับ วิ่งได้ เจ็ดสิบอยู่แล้วครับผม ก็คันนี้ก็เป็นเจ็ดสิบนิดหน่อยนะ อะไรประมาณนี้ครับ ก็เท่านี้แหละครับ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านที่บ้านครับผม เดี๋ยวไปส่งรถให้ครับ ขอบคุณครับ